คือครั้งนี้นะคะเนได้มาทำตามความฝันค่ะ คือมาร่วมงานวิ่งที่มีผู้หญิงมากที่สุดในโลก
สนุกมาก เพราะว่าคือจบมา หก World Major แล้วเนาะ ก็อยากจะหาสนามอะไรที่มันแบบน่าจะสนุกอะไรเงี้ยค่ะ
苦しかったけどめっちゃ楽しかったです。初めてのマラソンだったので挑戦できました。
เร็วมาก
รับบิบมาเรียบร้อยครับคุณเน่
เย้ ก็ได้กระเป๋าอันนี้มา
มีอะไรบ้างครับในนั้นอ่าถุงฝากของ
ข้างในเหรอ
อันนี้ก็คือจะต้องติดสติกเกอร์เนาะข้อมูลต่างๆ
ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับนักวิ่งแล้วก็
แล้วก็มีรายชื่อ
แล้วก็มี bib ค่ะ
หมายเลขที่ออก ดี หนึ่งสี่สี่เจ็ดแปด นะครับ
My lucky number แล้วก็มีวันที่
บล็อก D อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์เสื้อนะครับ แล้วก็อันนี้คือช่องฝากของ สิบสาม ซี อะไรอ่ะ
ของขวัญจิ๋วๆอ่ะ
อืมลองแกะดูดิ
อะไรไม่รู้
เฮ้ย
ลูกอม
ลูกอมเหรอ
อืม เฮ้ย อะไรอ่ะ แตงโมจิ๋วอ่ะ ของผู้หญิงหลังวิ่งเสร็จก็มีผ้าเช็ดตัว
อืม
แล้วก็กระจก <laughs> กระจกเล็กๆที่เป็นกระจก
กระจกเล็กๆเหรอ
Nagoya Women สองพันยี่สิบห้าด้วยนะ
อ่าในกล้องแกะดูสิ
นี่ คือเขาผู้หญิงอะ
<laughs> ต้องมีกระจกให้ด้วย
ขอแต่งผมม้าเลยค่ะ
เออ
เออ บังเอิญมาเจอ elite จากเมืองไทยค่ะ เย้ แนะนำหน่อย
แพตตี้ค่ะ จากพูม่าไทยแลนด์ค่ะ
อ่า
โอ้สุพรรษาค่ะ จากพูม่าไทยแลนด์เหมือนกัน
เย้ เป็นไงไหมคะทริปนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก แบบว่าหนาวปากสั่นตั้งแต่เมื่อเช้าเลยพี่เน
เออเออลมแรงนะ
ลง
ใช่ใช่
ลมแรงลมแรง
หูแบบหูแข็งแบบเย็นมากอ่ะ แล้วก็แบบ
ค่ะ
จะพยายามสู้ สู้ไม่ใส่อะไรเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันแข่งเราต้อง
อ่า มันก็จะ
วันนี้สู้ชีวิตมาก
น้อยชิ้น
มีแดดอ่า
วันนี้ warm ชุดก่อนกะว่าจะแบบว่าไม่ต้องใส่หนาวๆมาเยอะเผื่อว่าวันอาทิตย์จะได้ชินๆ
ค่ะ อ่า พยายามปรับตัวให้เป็น elite ญี่ปุ่น
ถ้าเราติดแล้วเราจะเป็น elite
แปะกอเอีย elite ญี่ปุ่น
แปะกอเอียะ
ใช่ไหม
ประเทศไทยเรียก
ของของไทยเรียกกอเอียะอันนี้เราเรียกเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้วัดกัน
พี่บีจะมาไหม
ขอส่งกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวรอเชียร์
ขอบคุณค่ะ
เราวิ่งด้วยกัน
นะ เย้
บรรยากาศทีมนักวิ่งไทยนะครับ
ไม่หนาวเลยค่ะแต่แข็ง
สาวสาว สาวสาวๆนักวิ่งไทยนะครับ ที่มาลุยนาโกย่า Women Marathon นะครับ แต่มีพี่รัฐมีพี่รัฐอยู่ด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่รัฐสวัสดีครับ
เราอยู่ที่นาโกย่าค่ะ
เออ
กำลังจะไปที่จุดสตาร์ท
race หญิงล้วนครั้งแรกในชีวิต
ใช่แล้วค่ะและนี่ก็คืองานวิ่งมาราธอนเพื่อผู้หญิงที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ของพวกเรานะครับ ใช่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 
มีผู้หญิงมารวมตัวกันเป็นหมื่นคนจนได้รางวัล Guinness World Record อ่ะทุกคน
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบห้าแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ
อีกสองชั่วโมงนี้วิ่งแล้วนะครับ
คุณสาวอวยพรหน่อย
ขอให้วิ่งให้เต็มที่นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในการฝึกซ้อมมา เพราะว่า เราฝึกซ้อมมาอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ก็เต็มที่
โอเค คนเยอะมาก
นี่คนเยอะมาก
ดู
เออ คนเยอะจริงๆทุกคน ตรงนี้ก็คือจะเข้าไปที่ นี่แหละนะ จะเข้าไปที่จุดสตาร์ทแล้วนะครับ
นี่คือจุดสุดท้ายที่เราจะได้ อำลากันกับคุณซ่า
<laughs>
ตื่นเต้นจริงๆพี่เน่
เออเออเออ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยคุยกันหน่อย
เป็นยังไงบ้างกำลัง
นี่คือ
ก็ดี
<laughs> หมอของขวัญนะครับ วันนี้เป้าหมายเท่าไหร่ คิดว่า
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
วิ่งให้สนุกเต็มที่ที่สุดแน
เออแต่อากาศโอเคนะอากาศโอเคนะ
่
โอเค Happy Women International Day
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ เอาจะถ่ายให้ เย้คุณหมอมาเป็นครั้งที่สองแล้วใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ค่ะรอบแรก
โอ้แสดงว่าติดใจ
ใช่รอบแรกวิ่ง
ค่ะ
ครั้งที่สองแล้วเหรอ
half ใช่ปีที่แล้ววิ่ง
อ๋อ
half แต่ว่าติดใจปีนี้เลยมาเก็บ full
ค่ะส่ง
อ๋อ
โชคดีนะคะ
กำลังใจให้นะส่งกำลังใจให้
ค่ะ
<laughs>
ไม่ไหมแต่ว่าช่วยทางใจ
นี่นะคะ
นี่นะครับ
คุณหมอของขวัญพก
ไฟเต้น
item ลับมาฝากเราด้วย
<laughs> เออ
ก็คือ item สติกเกอร์เพิ่มพลังสไตล์ญี่ปุ่น หรือกอเอียะญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ วาเลนตินโดม เตรียมพร้อมที่จะสตาร์ทแล้ว คิวเข้าห้องน้ำ มหากาพย์สุด
ต้องขอบคุณบัตรผ่านตลอดจากทางพี่รัฐนะครับ ทีม Mice Marathon Trip ให้บัตรผ่านตลอดมา <laughs> ก็เลยไปอยู่ตรงที่ได้ครับ แสงแดดก็ดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด องศานะครับ ก็ น่าจะวิ่งกันสนุกเลยนะครับ ตอนนี้elite แถวหน้าเนี่ยมารอที่หน้าเส้นสตาร์ทกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็น bib ตัวเลข สามตัว ผู้ขมจะอยู่ที่เลขหนึ่งสี่สามนะครับ เป็นแชมป์บางแสนตัวแทนประเทศไทย
ただいま一斉にスタートしました。この辺りはまだ早いと思いますね。でも楽しんでいってきてください。いってらっしゃい。最高の瞬間をゴールの先で待ってます。
มาเลย เอ
จุดให้น้ำแรกหกกิโลนะคะ ไปกันต่อ สี่สิบนาทีนะคะ กลุ่มผู้นำสวนไปแล้ว แรง ลมแรงมาก
ไหนอ่ะไหนอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เย้ ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนหมู่บ้าน เออสู้
half marathon มาแล้วค่ะ สองชั่วโมง และนี่คือจุด finish ของ half ไปต่อ
แดดแรงมากๆครับตอนนี้อยู่ที่โล สามสิบสี่ กำลังรอคุณเอมาครับ
นาโกย่าคาสเซิลนะคะ กิโลสุดท้าย ถึงแล้ว ถึงแล้วใจแล้ว ถึงแล้วใจแล้ว อ้า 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 ありがとうございました。เอ๊ เอ๊ ถึงแล้ว อ่า มีความสุขสุดๆเลย ลืมกดนาฬิกา ตอนนี้นะคะอยู่ที่ finish line นะคะบรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์มากๆเลย ไม่ใช่เฉพาะนี้นะ ありがとうございました I can do it บรรยากาศที่จุด finish นะคะยิ่งใหญ่โคตรโคตรเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบประทับใจที่สุดเลยเท่าที่เคยวิ่งมานะคะ
こんにちは。
こんにちは。
こんにちは。อ่า What's your name?
はい、ナイキランニングコーチの葵です。
อ่าเอาอีเอาอีจัง
はい、葵。はい。
สามสี่
そう、さんじかん
สามสิบ
いっぷん
สิบ
じゅうよんびょう。
ว้าว congratulations
頑張りました。苦しかったけど、めっちゃ楽しかったです。初めてのマラソンだったので、挑戦できました。
Yeah.
<laughs> また日本に遊びに来てください。ありがとうございます。
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
วันนี้ได้ พี บี เจ็ดนาทีค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เท่าไหร่นะเวลา
สามชั่วโมงสามนาที
โอ้เดี๋ยวขึ้นเวลาให้ดูตรงนี้นะ ทุกคนเป็นเป็นไงบ้าง
เย้
race วันนี้บรรยากาศ
ก็ สนุกมาก เพราะว่าคือจบมาหก หก World Major แล้วเนาะ ก็อยากจะหาสนามอะไรที่มันแบบน่าจะสนุกอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่ใช่หก World Major แล้วก็สนุกเหมือนกัน แล้วก็มีแต่ผู้หญิงล้วนเลย มีแต่สาวๆวิ่ง
อืม
ก็วันนี้ลมเย็นมาก แล้วก็แดดร้อนมาก
เออ
ค่ะ ก็ ต้องเรียกว่ามาชดเชยกันอะพอลมเย็นมากเนาะ แล้วก็แดดร้อนมาก มันก็เลยทำให้แบบไม่หนาวจนเกินไปอย่างเงี้ย
ไงที่ไม่มีผู้ชายเลยเนี่ย มีแต่ผู้หญิงเนี่ยมันแบบความรู้สึกเป็นยังไง
ดีค่ะชอบชอบเลยมัน <laughs> สาวๆเยอะชอบไม่มัน
เออ คนดูคนดูก็รู้สึกว่าเพลิดเพลินมากนะเพราะว่าเป็นผู้หญิง
ใช่ <laughs> เฮ้ยมันน่ารักมาก แต่คือสาวๆที่นี่โหดมากนะ
เออ
เพราะมันเป็นสนามคัดไปแข่ง
อืม
แบบแชมป์โลกอ่ะ ก็คือทุกคนแบบสับกันยับเลยนะ
อืม
คือแบบแซงกันยับเลยอ่ะ ก็มันอะมันอะจริงๆอ่ะ คือหนูเป็นแบบ วิ่งแบบ negative อ่ะ จาก สี่สองศูนย์แล้วก็แบบลดมาสี่หนึ่งสี่ศูนย์แปด
อ๋อ ตอนแรก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆก็คือแบบมีกลุ่มเกาะอยู่ draft ได้ แต่พอหลังๆอ่ะ มันเริ่มไม่ค่อยมีคนให้เกาะแล้ว มันไม่เหมือนแบบงานที่มีผู้ผู้ชายด้วยอย่างถ้าแบบว่า
อันนี้คือโล่งเลย
ใช่โล่งเลยแบบเราคนเดียวแล้วก็ตัวปิวเลยอะมีตัวปิวหลายหลายจังหวะเลยอะค่ะ ก็ลมมันข้างแรงเหมือนกัน
เย้ ทำสำเร็จแล้วดีใจสุดๆเลย โฮ้ยน่ารักมาก มีเขียนว่า Nagoya Women Marathon นี่เฮ้ย สวยมาก
อืม
ดูดิ สวยมากอย่างดีอ่ะ ใช้งานได้จริง เนี่ย อย่างดี
ทีนี้
นี่เรามาวิ่งมาราธอนหรือว่ามาช้อปปิ้งคะ ดูของขวัญ finisher ดิ
ได้ของ finisher มานะครับทุกคน
ใช่ ก็เป็นงานมาราธอนที่แบบสนุกมาก แล้วก็บรรยากาศดีมาก คนโคตรเยอะเลยนะคะ แล้วก็การจัดการเป็นระเบียบมากๆเลยค่ะ ถือว่า Platinum Level เนี่ยไม่เกินจริงนะ ทำได้ดีจริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็ประทับใจทุกอย่างเลย
อ่าตอนวิ่งเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ตอนวิ่งก็คือมีแดดออกตลอดค่ะ ก็สลับกับลม พอลมมาทีนึงแล้วก็โอ้โหหนาวสั่นเลย
เออลมแรงเนาะลมแรง
ลมแรงบางจุดนะ แล้วก็มีจุดให้ได้ชมวิว ที่นี่มีจุดเด่นคือกองเชียร์เขาจะเป็นปอมๆนะ
อ่า
คือเขาจะต่อตัวกันแล้วก็โยนลงรับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออจะมีปอมๆหลายที่มากเลย
โอเค
วันนี้ก็สับสี่ไปนะคะ ตามเป้าหมายที่วางไว้
เออ อืม
ตามนาฬิกาของเนเนี่ยมันประมาณ สามชั่วโมงห้าสิบเจ็ด
อืม
ระยะเกินแค่ สองร้อย เมตร
โอ้สุดยอดเลยเนี่ย
อืม ทำดีมากนะ
อ่า
ปีนี้นะคะเขามาในธีมแก้วสุดหรู
อ่า
ซึ่งเราเนี่ยเป็นคนชอบแก้วอยู่แล้ว นี่ดู อันนี้อันนี้
อ๋อ
โห มีหนุ่มทักซิโดมอบให้เลยนะทุกคน
เหรอ
คือครั้งนี้นะคะ เนได้มาทำตามความฝันค่ะ คือมาร่วมงานวิ่งที่มีผู้หญิงมากที่สุดในโลกได้ Guinness World Record เลยนะ ต้องขอบคุณ Mice Marathon Trip นะคะ ที่จัดทริปดีๆแบบนี้สานฝันให้กับนักวิ่งอย่างเรานะคะ แล้วก็ประทับใจมาก บรรยากาศทุกอย่างคือดีมากเลยนะคะ อาหารก็อร่อยที่เที่ยวก็เยอะ
อ่า
เอ่อที่เที่ยวที่เนไปเที่ยวที่นาโกย่าเนี่ยนะคะ เดินทางสะดวกมากเลย แล้วก็ไปเที่ยวเสร็จปั๊บเราได้มาวิ่งผ่านเส้นที่เราไปเที่ยวอ่ะเออ
อ่า
สนุกมากเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณเอ
เย
บ๊ายบาย
้